สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ อยู่ตรงจุดแวะรถนะครับมอเตอร์เวย์บางปะกง ครับ เช้านี้ก็ มาแวะเดินทางไปธุระที่ทางจังหวัดระยองนะครับ ช่วงนี้นี่ก็คนเดินทางน้อยครับหลายร้านเขาก็ปิดนะฮะ ปิดชั่วคราวบ้างหรือบางทีก็ มีปิดถาวรไปก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ครับร้านหลายร้านปิดนะครับ แล้วก็ทำให้มีที่จอดรถเยอะมากนะครับเมื่อก่อนเนี่ยที่จอดรถไม่เยอะขนาดนี้นะฮะ นี่ครับคนโล่งเลยร้านก็จะมี มาตรการต่างๆนะครับ โอ้ร้านนี้ เหมือนยังไม่ทันได้เปิดนะร้านนี้ ร้านข้าวแกงนะหาข้าวแกงกิน อย่างเดียวสี่สิบสองอย่างห้าสิบสามอย่างหกสิบ ข้าวขาหมู ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นระเบิดฮะ เอา นู้นอะไรครับ อันเนี้ยอันนี้ หมู เอาหมู กับ อันนี้อะไร อันนี้
ข้าวก่อนนะครับ แล้วไปก๋วยเตี๋ยวเชิญในร้านก่อนนะครับ
อันนี้ก็ข้าวหมูหวานกับพะแนงหมูครับ ห้าสิบบาทนะฮะก็ถือว่าโอเคมากครับ น้ำซุปให้ฟรีครับบริการตัวเอง ข้าวหลามครับ เดินง่ายสบายใจมากครับโอนี่มีเท็กซัส ชิคเก้น โอ้ยังไม่เปิดครับ อ๋อไปเปิดวันที่หนึ่งนะครับ ตามมาตรการ คือหลายร้านก็ไม่เปิดคงเปิดวันที่หนึ่งมิถุนา ห้องน้ำนี่โอ้โหสบายเลยครับเนี่ยโล่ง อันนี้บอกทำความสะอาดที่จับประตูทุกหนึ่งชั่วโมง แล้วก็มีมาตรการให้สแกนไทยชนะนะครับแล้วก็ อ่าถ้าไม่มีก็ต้องเซ็นชื่อครับ สแกน ก็จะขึ้นนะฮะ ก็เช็คอิน ก็เข้าร้านไป ก็ซื้อฮะเก๋ามาครับเขา นั่งที่ร้านไม่ได้นะครับต้องซื้อกลับอย่างเดียวครับก็ เป็นนโยบายอันนี้แล้วแต่ร้านครับ นี่ก็ปอตอทออีกฝั่งครับวันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับเนี่ย นี่ขนาดวันอาทิตย์ด้วยนะฮะ ร้านกาแฟเมซอนก็ไม่มีคิวนะฮะ ปกตินี่คิวยาวเลย เค้กบ้านสวน โอ้ที่จอดรถนี่ว่างๆเลยครับ โอ้ตรงนี้ร้านอาหารฮาลาลนะวิลล่าฮาลาลเจ๊งไปละ เซ้งนะฮะ ร้านไข่หวานบ้านซูชิไม่ได้เปิดครับ เจียงลูกชิ้นปลาก็ไม่ได้เปิดครับ ซับเวย์เปิดครับ แต่ว่า รู้สึกเหมือนจะไม่มีนั่งที่ร้านอ้อมีมีนั่งได้เหลือโต๊ะอยู่ ตอนนี้ร้านนมัสเตอาหารอินเดียอะไรเนี่ยก็ปิดนะฮะ ถ้าใครทาน อาหารมุสลิมอะไรเนี่ยก็ จะมีปัญหาเล็กน้อยครับ อาจจะต้องพึ่งเซเว่นนะ แมคโดนัลล์เปิดครับ สตาร์บัคเปิด นี่โล่งๆครับเดินข้ามได้สบาย เค เอฟ ซี เซเว่นนะ ต้องใส่หน้ากากกันมานะครับเข้าร้านเนี่ย ดูแล้วร้านเซเว่นเนี่ยคนจะแน่นที่สุดนะครับ ฝั่งนู้นไม่แน่ว่าเป็นยังไงแต่คิดว่าคนคงน้อยเหมือนกันซึ่ง ถ้าเทียบกับแล้วว่าวันอาทิตย์นะมอเตอร์เวย์ มีที่จอดรถว่างอย่างนี้นี่ โหเมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้จริงๆครับ นี่ก็ได้โดนัทมาครับหนึ่งอัน จากสตาร์บัคครับสี่สิบบาท กาแฟดาวช้างก็เปิดนะ
กับเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์คิง
ชีสเน้น
มีคัดกรองก่อนเข้าร้านครับ
กับเนื้อย่าง
ถ้อยคำปิดนะ ร้าน นี้เขาก็อเมซอนก็จะเว้นที่นั่งห่างๆกันครับ นี่ก็ในร้านนะครับ เบอร์เกอร์คิง ก็แวะมากินน้ำแล้วก็รอเพื่อนที่นัดไว้นะครับ ได้ครับแต่ว่าต้องเว้นระยะนะครับ ของที่สตาร์บัคนี่เขางดใช้ห้องน้ำชั่วคราวครับ แต่ที่เบอร์เกอร์คิงนี่ยังเข้าได้ครับจะอยู่ชั้นสองข้างบน ครับ มอเตอร์เวย์จุดแวะพักนะครับวันนี้ก็ วันอาทิตย์สามสิบพฤษภาคม สองห้าหกสองครับ สองห้าหกสามครับสองศูนย์สองศูนย์ วันเงียบเหงา แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตรงนี้ก็อยู่ตรงเขาดินแล้วก็วัดเขาดินนะครับ บนเส้นทางสู่ภาคตะวันออกของไทย